สวัสดีครับ พบกับแวดวงคาทอลิกทุกวันอาทิตย์หลังข่าวภาคค่ำโมเดิร์นไนน์กับผมอาทิตย์ปทุมตรี ตามแผนงานอภิบาลคริสตศักราช สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบห้า ของพระศาสนาจักรในประเทศไทย ให้ความสำคัญกับเครื่องมือและวิธีการเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ การอภิบาลและการประกาศข่าวดี ตามแผนอภิบาลของพระศาสนาจักรบทที่ เก้า ว่าด้วยเรื่องเทคโนโลยีและการสื่อสาร ในระหว่างวันที่ สามถึงห้า สิงหาคม สองพันสิบสอง สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย โดยคุณพ่อวรยุทธ์กิจบำรุงผู้อำนวยการ และคุณพ่อเกรียงไกรยิ่งยง ผู้อำนวยการสื่อสารฝ่ายสังคม สังฆมณฑลนครราชสีมา ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ New Media Reporter ณ อาสนวิหาร แม่พระประจักษ์เมืองลูด อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา เราไปติดตามชมภาพบรรยากาศสัมมนาจากพิธีกรภาคสนาม คุณปิยนุชทองทั่วได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันปิยนุชทองทั่วค่ะ รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามในวันนี้ ขณะนี้เราอยู่ที่อาสนวิหารแม่พระประจักษ์ที่เมืองรูดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นสถานที่จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ New Media Reporter นะคะ บรรยากาศเป็นยังไงตามมาชมเลยค่ะ
เริ่มการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ New Media Reporter ด้วยการลงทะเบียน สมาชิกผู้เข้าร่วมทั้งหมด สามสิบ ท่าน จาก สิบ องค์กร ในสังฆมณฑลนครราชสีมา และสังฆมณฑลอุบลราชธานี หลังจากลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราเริ่มวจนพิธีกรรมเพื่อเตรียมความพร้อมทางด้านจิตใจของผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ ประธานในพิธี โดยคุณพ่อเกรียงไกรยิ่งยง ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารมวลชน สังฆมณฑลนครราชสีมา
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ อยากจะถามถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการนี้ค่ะ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ในการจัดโครงการ New Media Reporter นี้ต้องบอกว่าเป็นน้ำพระทัยของพระจริงๆนะครับ ซึ่งทางปีนี้ทางสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยนะครับได้มอบหมายให้สังฆมณฑลนครราชสีมาเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันสื่อมวลชนสากล ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบหก นะครับ แล้วก็ประจวบเหมาะกับทางสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยได้มีโครงการในการจัดอบรมบุคลากร New Media Reporter นะครับ ซึ่ง ไม่สามารถจัดได้ที่อัครสังฆมณฑลกรุงเทพที่บ้านผู้หวานนะครับ ทางพ่อก็เลยเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับคณะกรรมการบริหารของสังฆมณฑล ทางสังฆมณฑลก็เห็นด้วยในการที่จะพัฒนาบุคลากรในการทำงานเกี่ยวกับสื่อเนี่ยให้เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ทางคณะกรรมการก็ได้เสนอให้เอา นักเรียนให้เอาครูบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆ เป็นต้นในสังฆมณฑลของเรานะครับ แล้วก็กระจายไปถึง สังฆมณฑลสี่สังฆมณฑลอีสาน ซึ่งครั้งนี้สังฆมณฑลอุบลราชธานีก็มาร่วมด้วยนะครับ ดังนั้นวัตถุประสงค์ในการจัดงานหลักๆ ก็คือเพื่อที่จะสร้างบุคลากรในการทำงานสื่อสารสังคมนะครับ แล้วก็เอา บุคคลที่มีพระพรเกี่ยวกับการทำงานสื่อเนี่ยมารวมกัน มา สร้างสรรค์ผลงานเพื่อที่จะ นำไปออกไปสู่สายตาของประชาชนนะครับ เป็นต้นในการประกาศข่าวดีขององค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ
แล้วสิ่งที่คาดหวังในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ คุณพ่อคาดหวังอย่างไรบ้างคะ
สิ่งที่คาดหวังในครั้งนี้นะครับ เรามีหน้าที่ที่จะ รดน้ำพรวนดินนะครับ ส่วนผู้ที่จะทำให้เติบโตนั้นเป็น หน้าที่ขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า นะครับ คุณพ่อเห็นบรรยากาศของการอบรมในครั้งนี้ ต้องบอกว่าทางทีมงานสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย เป็นทีมงานที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ มีความรู้ความสามารถในเรื่องนี้ แล้วคุณพ่อเห็นคนที่มาร่วม ในการสัมมนาครั้งนี้ก็เอาจริงเอาจังนะครับ ต้องการที่จะเรียนรู้ ผลที่คาดว่าจะได้รับคงจะ เป็นสิ่งที่เกิดประโยชน์พอสมควรในสังคมชนของเราในเรื่องของการร่วมมือการเป็นหนึ่งเดียวกันในการสร้างสรรค์งานเป็นต้นงานสื่อ สื่อที่ดีแล้วก็ออกสู่สายตาของประชาคมโลกโดยอาศัย New Media ในครั้งนี้นะครับ
ค่ะ ขอขอบคุณคุณพ่อเกรียงมากนะคะสำหรับบทสัมภาษณ์ครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การบรรยายหัวข้อ New Media Reporter โดยซิสเตอร์คอล่า คามาเลริโอ รองผู้อำนวยการสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
สวัสดีค่ะซิสเตอร์ค่ะ วันนี้อยากจะถามว่าซิสเตอร์ในฐานะที่ซิสเตอร์เป็นผู้จัดนะคะซิสเตอร์คาดหวังอะไรกับกิจกรรมนี้บ้างคะ
ค่ะ ก็ในฐานะที่เป็นซิสเตอร์แนะนำสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็ก็หวังว่าจะหลังจากอบรมนี้ก็ คนที่มารวมการอบรมนี้นะจะมี สาระที่สามารถจะช่วยพระศาสนาจักร ในในงาน ประกาศข่าวดี แล้วก็คนที่มารวม เวิร์กช็อปนี้สามารถจะใช้สื่อใหม่เพื่อจะประกาศข่าวดีด้วย แล้วก็ในกรณีที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยก็อยากมีบุคลากรที่พร้อมใช้สื่อใหม่เพื่อจะได้ประกาศข่าวดีด้วย แล้วก็หลังจากนั้น มี network ระหว่างพระศาสนาจักรไทย แล้วก็องค์กรฆราวาสโดยเฉพาะมีองค์กรของเยาวชนด้วย เพื่อจะได้สามารถใช้สื่อใหม่ประกาศข่าวดี สำหรับงานที่พระศาสนาจักรไทยกำหนดเอาไว้ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
วิทยากรท่านที่สอง คุณวริศแสงทอง เจ้าหน้าที่สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานด้านวิทยุโทรทัศน์ การออกแบบสร้างสรรค์งานผลิตรายการ การเขียนบทวิทยุโทรทัศน์ การสร้างภาพเคลื่อนไหวสำหรับงานโทรทัศน์และสื่อสมัยใหม่ เทคนิคการผลิตสื่องานในสื่อดิจิทัล และการผลิตรายการวิทยุนอกสถานที่ และได้รับเกียรติจากคุณพ่อวรยุทธ์กิจบำรุง ผู้อำนวยการสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย
รู้สึกอย่างไง
ได้บรรยายเรื่อง
ก็ รู้สึก
การสื่อข่าวและการเขียนข่าว
ดีใจนะครับที่เห็นเพื่อน
และวิทยากรท่านสุดท้าย คุณสุรวุฒิมั่นทรัพย์ หัวหน้าฝ่ายวิทยุโทรทัศน์ สื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย บรรยายเรื่องการเป็นผู้ประกาศทางวิทยุกระจายเสียง และวิทยุโทรทัศน์ หลังจากนี้ผู้เข้าอบรมทุกท่านก็ได้ทำการผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์นอกสถานที่ แยกย้ายผลิตงานตามที่วางแผนไว้ในกระบวนการ Pre-Production
ค่ะ สิ่งที่คาดหวังในการอบรม New Media Reporter คืออะไรคะ
อ๋อสิ่งที่คาดหวังเหรอคะเอ่อคุณนกคาดหวังว่าคงจะได้ความรู้ในการที่จะเรียนรู้การใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วไม่ไม่ค่อยได้ได้ใช้เทคโนโลยี อ่า พวก เทคโนโลยีพวกนี้ค่ะที่ว่ามีการตัดต่อเนี้ยค่ะแล้วพอเราได้เข้าอบรมแล้วก็คิดว่าจะนำไปปรับใช้เพื่อสอนเด็กๆต่อไปค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ก็ได้ประโยชน์ในการตัดต่อภาพนะครับ แล้วก็ได้แบบรู้จักมุมกล้อง รู้จักวิธีการถ่ายภาพที่ถูกต้องที่เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครับนั้นรวมไปถึงแบบการถ่ายแบบหนังแบบโฆษณา แบบสารคดีบันเทิงวาไรตี้อย่างเงี้ยครับซึ่งทำให้ผมรู้จักแนวทางการถ่าย ซึ่งสามารถเอาไปใช้กับที่โรงเรียนได้ เพื่อแบบแบบไปนำเสนอโรงเรียนทำให้คนอื่นรู้จัก แล้วก็แบบสามารถเอาไปเผยแพร่ในเว็บไซต์ต่างๆ ได้ เช่น Facebook หรือ Twitter อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ แล้วมีความรู้สึกไงคะที่ได้เป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะมาอบรมครั้งนี้ค่ะ
ก็ตอนแรกก็รู้สึกเหมือนแบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกเหมือนดีใจที่เราได้มา อบรมครั้งนี้ เพราะว่าเขาได้สอนอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่รู้มาก่อน ครับ
ครับผมก็สำหรับในส่วนของหลักสูตรนี้ที่เข้ามาอบรมนะฮะก็มีหัวข้อที่น่าสนใจเยอะแยะเลยนะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในเรื่องของการทำสื่อพวกมัลติมีเดียนะครับแล้วก็รู้แนวทางในเรื่องของการจับภาพในเรื่องของมุมกล้องต่างๆนะครับทำยังไงถึงจะให้ดูน่าสนใจ ซึ่งที่ผ่านมาที่ทำมานี้ก็ทำผิดทำถูกมาบ้างนะครับแต่ว่าในตอนนี้คือเราก็รู้แนวทางแล้วนะครับว่าในในสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำให้มันดูน่าสนใจดูให้มี มีแรงกระตุ้นที่ให้ผู้ผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยนะครับเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับรวมถึงโปรแกรมต่างๆนะฮะที่ที่เขาได้เอาเข้ามาในหลักสูตรนี้นะครับก็เชื่อได้ว่า สำหรับในการอบรมในครั้งนี้นะฮะก็คงจะได้ เรียนรู้นะครับแล้วก็นำไป apply ใช้ในเรื่องของการตัดต่อวิดีโอด้วยนะครับเรื่องของการนำเสนอผลงานสื่อมัลติมีเดียครับ
การอบรมครั้งนี้ได้สร้างเครือข่ายข้อมูลข่าวสาร ในพระศาสนาจักรโดยอาศัยการรายงานข่าวผ่านอินเทอร์เน็ต การทำรายการโทรทัศน์ผ่านอินเทอร์เน็ต และการเสริมสร้างสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กของกลุ่มองค์กรคาทอลิกต่อไป สื่อดีมีประโยชน์จะให้โทษเมื่อใช้ผิด พบกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ